สวัสดีค่ะ เราจะมาใช้คำสั่ง position กระตกไปก่อน ก็ตามที่เห็นก็คือตรงนี้ใกล้จะตายแล้วว่าที่เดิมกลัวตก ตกแล้วใช่ไหม พิมพ์ตามนี้เลย ทับทับมองเห็นชัดใช่ไหม ทับทับ pos 1หรือ position 1เดินหนีไปเลย ต่อไปทำเหมือนเดิมแต่เขียนเลข2แทน แล้วก็ set block หญ้าแล้วกัน มาแล้ว เรามาสร้างอะไรที่ง่ายที่สุดกัน เตียง ง่ายมาก นี่ อยู่ตรงนี้นะ position 1เหมือนเดิม position 2 set เหมือนเดิมเลย แต่เขียนเป็น แอร์อากาศ มันก็จะได้เตียงครึ่งท่อน แต่สามารถเซตได้เหมือนเดิมนะ แบบนี้ เสียงหาย หรือจะทำเป็น copy เอาเตียงมาอีกทีนึง สีอะไรชอบสีอะไร สีดำมา คิดว่าเป็นขนแกะนะ คุมเตียงแบบโปร คุมแบบเดิม position 1แต่ครั้นจะยกสูงขึ้น แล้วพิมพ์2แล้วก็พิมพ์ copy P A S T E ก็คือการวาง ไม่วาง อ๋อ นี่ เราหายตัวไปแล้ว วางอีก วางอีก วางไหนเนี่ย ข้างใน จะเป็นสิ่งที่อยู่ข้างในเหมือนเดิม เตียงที่เราวางเอาไว้ โอ้โห ไม่เป็นไรหรอก <laughs> แค่ทดลองเล่นๆ ไม่ต้องแคร์ แล้วก็เก็บไว้เหมือนเดิม แล้วถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มอีก พิมพ์ทับๆ แล้วก็ help มันจะช่วยได้เยอะเลย มีอย่างที่ยังไม่พูดอีกไหม ช่างเถอะ ไปเรียนรู้เอาเองนะคะ